สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ลำไยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ลำไยก็เป็นลำไยนอกฤดูนะครับ ใครที่มีรุ่นนี้นะครับ อยู่ก็ มาชมกันนะครับ ว่าจะต้องดูแลอย่างไรนะครับ ครับ นี่เราพามาดู ลำไย นอกฤดูนะครับ ที่อยู่ในระยะ ประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ซึ่งระยะนี้เนี่ย ก็เป็นระยะที่ลำไยเขาก็จะมีโอกาสในการ ร่วงบ้างนะครับนะ สำหรับลำไยที่ ไม่ได้อยู่ใน พื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ขอให้ ดูแลนะครับ ดูแลต้นลำไย ดูแลผลผลิตลำไยให้ดีๆนะครับ ก็คาดว่าปีหน้า ราคาผลผลิตลำไย ก็น่าจะมีราคาที่ สูงอีกเช่นเดียวกันนะครับ คือในระยะนี้เนี่ยมีหลายคนก็ทักเข้ามาถามนะครับว่า ควรที่จะให้ปุ๋ยอะไรนะครับ ปุ๋ยสูตรไหนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าดินของเราตอนนี้ขาดอะไร นะครับ ถ้าดินขาดตัวไหนเราให้ตัวนั้นนะครับ แต่โดยทั่วๆไประยะนี้นะครับ ระยะนี้เนี่ย เขาต้องการไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะครับ ต้องการไนโตรเจน คือจริงๆแล้วก็ต้องการเกือบทุกตัวนะครับ แต่เราจะเน้นเรื่องของไนโตรเจนนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมนะครับ มีแคลเซียมบ้าง มีซัลเฟอร์ มีกำมะถันบ้าง มีสังกะสี ช่วงนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ ซึ่งสังกะสีกับโบรอนนี้ขาดไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะใส่เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าดินของเราขาดตัวไหน นะครับ ดินของเราเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะเลือกซื้อ ปุ๋ยตัวไหน มาให้กับลำไยของเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ในดินของเราเนี่ย มันเป็นด่าง นะครับ มันเป็นด่าง แล้วดินและปุ๋ย ที่ใส่ให้กับลำไยในระยะนี้ที่บอกว่าต้องการไนโตรเจนสูงเนี่ย แต่บังเอิญดินของเราเป็นด่างเนี่ย เราจะให้ปุ๋ยตัวไหนดีนะครับ ผมก็อยากจะขอแนะนำว่าถ้าดินเราเป็นด่างก็ให้ 2100 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 2100 หลังจากนั้นให้พ่นพวก จุลธาตุเข้าไปเสริมนะครับ โดยเฉพาะสังกะสีกับโบรอนนะครับ อันนี้ช่วงนี้ระยะนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ สังกะสีกับโบรอน เขาจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาสีผิวนะครับ ป้องกัน ผิวเปลือกแห้งหรือเป็นสีน้ำตาล นะครับ หรือเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดินของเรามีแคลเซียมสูงอยู่แล้วนะครับมีแคลเซียมสูงอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับเราก็ใส่สังกะสีกับโบรอนแทนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เรามี แคลเซียมมากอยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยตัวหนึ่งที่เราไม่แนะนำให้ใช้ก็คือ 1500 นะครับ 1500 ซึ่ง 1500 มันคือแคลเซียมไนเตรตนะครับถ้าเราใส่ลงไปเนี่ยมีหลายคนบอกว่าใช้ 1500 ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตแต่บังเอิญดินของเรามันมี แคลเซียมมากอยู่แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ย 1500 เราก็เปลี่ยนไปใส่สูตรอื่นนะครับที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ อีกประการหนึ่งนะฮะ ในกรณีที่ดินเป็นกรด ดินเป็นกรดหรือ ในช่วงที่ดินเป็นกรดจัดๆนะครับดินของเราเป็นกรดนะฮะปุ๋ยที่เราแนะนำให้ใช้ก็คือ 2577 นะครับ 2577 ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลให้ใหญ่ขึ้นได้ แต่อย่าลืมว่าดินที่เป็นกรดจัดหรือเป็นด่างจัด ลำไยเขาไม่สามารถที่จะดูด พวก จุลธาตุที่อยู่ในดินพวกสังกะสีพวกโบรอนพวก แมงกานีสพวกนี้กำมะถันพวกนี้เอามาใช้ได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องพ่นทางใบ นะครับ ถ้าเกิดว่าดินเป็นกลางประมาณ 6.5 ถึง 7 เนี่ย ถ้าเรามีในดินเรามีจุลธาตุมากพออยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อพวกธาตุอาหารเสริมต่างๆมาพ่นเลยนะครับ นี่ก็ ผมอยากจะแนะนำในระยะนี้นะครับขอเร่งให้มาตรวจดินก่อนนะครับเราจะได้จัดการปุ๋ยให้ถูกต้องนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ เห็นไหมครับในระยะนี้เป็นระยะที่เราควรที่จะ กำจัดผลทิ้งบ้างเนื่องจากว่าผลที่มีขนาดใหญ่ก็เป็นอีก ตัวการหนึ่งที่ มันจะไปแย่งอาหารที่ต้นนะครับพอมันแย่งอาหารที่ต้นทำให้ผลผลิตเขาเล็กลง นะครับผลไม่ใหญ่นะแต่ถ้าเรากำจัดผล ในต่อหนึ่งช่อเนี่ยอย่าให้เกิน60ผลต่อช่อนะครับ ผลเขาจะใหญ่ได้เนื่องจากว่าโอกาสที่เขาจะแข่งแย่งอาหารซึ่งกันและกันก็จะ มีน้อยนะครับนะ เราก็พยายามไม่จำเป็นที่จะต้องตัดทุกช่อนะอย่างช่อนี้เนี่ยเขาก็มีผลน้อยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องตัดนะครับอันนี้ก็ อาจจะต้องตัดบ้างนะครับมี100 กว่าผลนะครับอันนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องตัดบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการดูแลคร่าวๆในช่วงนี้ระยะนี้เข้าเกือบจะเข้าหน้าหนาวแล้วฤดูหนาวนะครับความแห้งแล้งก็จะเริ่มเข้ามานะลำไย ในรุ่นนี้เขามีความต้องการ น้ำบ้างแล้วนะครับต้องการน้ำค่อนข้างสูงมากนะครับก็จำเป็นที่จะต้องให้น้ำหาแหล่งน้ำให้ ให้กับลำไยนะครับ การกำจัดวัชพืชนะครับการกำจัดวัชพืชจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ควรที่จะต้องไปพ่นยากำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าหญ้าในสวนลำไยนะครับ การที่เราปล่อยให้วัชพืชขึ้นบ้างในช่วงหน้าแล้งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เขาจะได้ อย่างน้อยๆก็ช่วยรักษาความชื้นให้กับภายในสวนได้นะครับ ถ้าเป็นสวนที่สะอาด แทบไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับอันนั้นก็ความ แห้งแล้งความร้อนที่เกิดขึ้นภายในสวนก็จะมีสูงนะครับน้ำก็จะ เก็บสะสมได้ไม่มากนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวน ลำไย นะครับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ทำนอกฤดูในรุ่นนี้นะครับ คาดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะทำการ ตัดแต่ง เอาผลออกแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่า มี เรื่องของฝนตกเกือบทุกวันนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เรื่องของการกำจัด แมลงศัตรูพืชนะครับอันนี้ในช่วงนี้ระยะนี้นะครับ ในช่วงเช้าๆอากาศ เย็นแล้วก็อาจจะมีหมอกได้นะครับนั้นโรคที่จะ ลงนะครับก็จะมีบ้างนะครับ ก็จะเข้ามาทำลายผลนะครับนี่ผมก็แนะนำให้เวลาฉีดสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงก็ผสมยากำจัด โรคลงไปด้วยนะครับ สารเคมีที่แนะนำนะก็อาจจะต้องใช้ ในกลุ่มของโปรคลาดนะครับโปรคลาดกำจัดเชื้อรานะครับสำหรับในส่วนของ แมลงนะครับแมลงช่วงนี้ก็มีหลากหลายเลยนะครับมีทั้ง แมลงค่อมทองนะครับที่เมื่อเช้านี้ผมเห็นเริ่มเข้ามา กัดกิน ผลเล็กๆบ้างแล้วนะครับแล้วก็ เพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนะครับโดยเฉพาะเพลี้ยแป้งนี่ ในช่วงนี้หลังฝนตกแล้วก็ข้าวหนาวนี่ก็ค่อนข้างเยอะและอีกชนิดหนึ่งก็คือเพลี้ยไฟนะครับปลายฝนต้นหนาวเนี่ย เพลี้ยไฟเขาจะเริ่มเข้ามาทำลายที่เปลือกละนะครับ ให้เห็นเปลือกแดงๆแบบนี้นะครับนี่แดงๆนี่เริ่มมีเพลี้ยไฟบ้างแล้วนะครับนะเริ่มมีเพลี้ยไฟบ้างแล้วนั้นก็กำจัดเรื่องของเพลี้ยไฟ แมลงอีกศัตรูอีกชนิดหนึ่งก็คือหนอนคืบ นะครับหนอนคืบก็จะเริ่มเข้ามานะครับ กัดกินผลแล้วนะครับ ในการจัดการนี่เรามาดูที่หน้างานเรามาดูที่สวนเป็นหลักนะครับ การคาดเดาต่างๆก็ไม่ควรทำนะฮะแล้วถ้าเราเดินเข้าสวนทุกวันนะครับเราก็สามารถที่จะ รับรู้ได้ว่า ในช่วงนี้มีแมลงศัตรูพืชอย่างไรหรือลำไยมีอาการอย่างไรเราก็ มาช่วย ลำไยเขานะครับถ้าพบเห็นสิ่งไหนมันผิดปกติเราก็ต้องรีบแก้ไขด่วน นะครับ ถ้าเกิดในบางพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่ม มีความชื้นสูง เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้ำในระยะนี้นะครับยกเว้นในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ดอนอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะต้องมีการให้น้ำบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูแลรักษาลำไยในระยะที่กำลังเจริญเติบโตในระยะนี้นะครับ การวิเคราะห์ดินอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราสามารถใช้ได้จนถึงการเก็บเกี่ยวเลยจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับว่า ในลำไยรุ่นนี้เราควรที่จะใส่ปุ๋ยอะไร มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นการจัดการที่ถูกต้องและเหมาะสมแล้วก็ตามความต้องการของลำไยด้วยนะครับ ก็ไม่อยากที่จะให้ไป ซื้อปุ๋ยมาใส่ตามความต้องการของเจ้าของสวนอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องใส่ ปุ๋ย หรือเราต้องฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดโรคแมลงตามความต้องการของลำไยเป็นหลักนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็จากสาระเกษตร56นะครับก็มาอัปเดตในเรื่องของลำไยในระยะนี้ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ